บาทคุณปิยนัทศรีสมบัตินะคะเรือตัวเล็กนะคะ 100 บาท
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพัลล่ามาเที่ยวงาน
คุณแม่สุนิตจันทราราชนะคะพร้อม
ออกพรรษานะคะ เรือไฟ
จันทรานะคะพร้อมครอบครัวนะคะ 200 บาท
นะคะ อำเภอบุ่งค้า นะคะ
จะขออนุโมทนาสาธุนำนะคะ
เทศกาลออกพรรษาก็จะมี ขายผลิตภัณฑ์นะคะ
ที่พ่อที่แม่นะคะ ที่ได้มาร่วม สมทบนะคะ เป็นเจ้าภาพเรือไฟในมือนี้นะคะ และก็บูชาธูปประจำวันเกิดนะคะ แล้วก็บูชากระทงสายนะคะ ในมือเล่งนี้นะคะ
จะมี
หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะเสร็จสิ้นภารกิจทั้งบ้านแล้วนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ ที่ศาลาประชาคมนะคะ แล้วก็บริเวณริมโขงศาลโปโตของเฮามื้อนี้นะคะ
ลูกชิ้นนะคะ
ในขณะนี้ก็จะฮอดเวลา
ก็มี
ที่จะทำพิธีถวายเรือไฟแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเรียนเชิญเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วเสร็จสิ้นภารกิจทั้งบ้านทั้งเฮือนแล้วก็เรียนเชิญค่ะเพื่อกินข้าวกินน้ำน้ำกันทั้งพี่เด้อค่ะเด้อ
พี่บิวมาถ่ายให้หน่อย ร้านรองเท้าค่ะ1 นาที ขอถ่ายแป๊บเดียว2 นาทีระวางเลยนะ
อันนี้คู่เท่าใดคะ
เอาอะไรไหม อุ้ย <laughs> ไปดูด้านหน้า เดินไป
โหรองเท้าเด็กเพียบ
รองเท้าเยอะแยะเลยนะคะ รองเท้าเด็ก รองเท้าผู้ใหญ่ ก็จะมี ขายน้ำนะคะ น้ำอะไรเอ่ย นมกาหมีนะคะ น้ำมะพร้าว แล้วก็ขนมนะคะ ลงไปนู่นก่อน ตรงนั้นก็จะเป็น ฮะ